4นะคะลายที่4เราจะมาเริ่มทำเกี่ยวกับลายพับนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแบ่ง center มันตรงนี้ให้ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแล้ว แบ่งช่วงรอยพับยิ่งถ้าเกิดเราทำกลีบใหญ่นะคะคือเส้นใหญ่พับมันก็จะดู ใหญ่นะคะตอนนี้เราใช้สัดส่วนประมาณ1นิ้วและสังเกตให้ดีคือเรื่องของตะเข็บผ้าตะเข็บถูกหรือว่าตะเข็บผิดนะคะ1ให้มันได้ประมาณ1นิ้วแล้วก็ กลับไป กลับมานะคะ กลับไป จนได้3ใน4นะคะ ได้3ใน4 3ใน4นะคะเหมือน center จำไว้เลยนะคะว่าครูบอกว่าทำไมถึงเป็น3ใน4 3ใน4คือ เราเหลืออะไร เหลือด้ามไว้ทำไมคะสำหรับจับ เมื่อได้นี้เสร็จ center ของตรงกลางมันคือการพับ ให้กีบพัดทำไมคะเท่ากันทั้งสองด้านแล้วจับตรงกลางตรงนี้นะคะกดตรงกลางแล้วพับตรงด้ามตรงนี้นะคะมันจะเป็นด้ามตรงนี้ที่เหลืออยู่ใน3ส่วน4ของมันเราพับสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะให้มันมีด้านที่สามารถทำไมคะ เหน็บได้ วิธีการพับเราสังเกตว่า1เราจะพับแล้วให้มันทำไมคะตั้งได้สันตรงเนี้ยเหมือนเราตอนสมัยเด็กๆเราพับเป็นปืนนะคะเป็นปืนกระดาษใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าลายพัด นะคะพัดมีด้าม เวลาที่เราคลี่นะคะเราจับ center ตรงนี้คือตรงกลางมันและเราก็ทำไมคะ คลี่มันก็จะเป็นลักษณะของการทำเป็นลายพัดมันก็จะเป็นรูป center ของการอยู่ทรงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่องไฟมันต้องทำไมคะเท่ากันและถ้าเกิดปัญหาคือผ้ามันไม่เท่ากันเราจะทำยังไงเราก็ต้องมีวิธีการแก้คือ เอาด้านที่ไม่เท่ากันนะคะ เอาเข้าไปแล้วเวลาวางเห็นไหมคะที่ครูคลี่ให้ดูก็คือจะเป็นสัดส่วนของตรงนี้นะคะถ้าเกิดการอยู่ทรงของพัดก็คือ1จะต้องมีการลงแป้งเขาเรียกว่าลายพัดนะคะ
เธอไม่มีฝีมือชน
ความถนัดคนเราต่างกันอาชีพในโลกมีอีกเป็นร้อยพันบางคนได้แต่นั่งเพ้อวาดฝันบางคนฝึกฝนและลงมือทำเขาทุ่มเทเขาใช้เวลา ไม่ง่ายได้กว่าจะได้มา ขอบคุณในทุกสิ่งที่ผ่านมาฝีมือชนคนมีคุณค่า
เดินไฟฟ้า
สร้างสะพาน
ต่อประปา
ถึงทุกบ้าน
เจาะภูเขา
จดใต้น้ำ
อีกเป็นล้านการงานที่เราทำเองไม่ได้